Two, one. The infinite dragon flight has already infiltrated the trees. We must follow. Them. You only. Oh, don't you worry. We'll find a way to stop them. <laughs> the Infinites have done well covering their tracks. This will take us some time. Champions, you must destroy any anomalies that appear. We cannot have them further the When do you think the Infinites went to Nosdormo? I do not know. They have often tried to corrupt the true timeline, but to invade the uh, yeah. Bronze Temple to do so... Yeah. Stop at nothing to ensure the rise of my darkest self, Nurizand. detonation. <laughs> Temporal detonation Temporal detonation Infinite falling Chrono Burst Enervate yeah. Infinite <laughs> Enervate, <laughs> Enervate. <laughs> Enervate.

どうも。 to disrupt the timeways No, we're trying to fix them The timeways shall be protected

ตรงดันกันคุณใครคุณคุณจัง คุณป่ะคุณแต่ทำไมเวลาโทรมาเสียงมันไม่เสียงมันติดจังเลยวะโอเคติ่มตรงไหนโทรเสียงโทรศัพท์มันออกเป็นอย่างนั้นแหละเออเสียงตอนแรกนึกว่าแบบใครเด็กที่ไหนโทรมาวะลองโอเคนายหนีนายไยอมมานายเป็นไหนหายไปเลยไหนงอนคอเนี่ยเราเราบอกแล้วพอเวลาเข้าเมืองเราขั่วขี้อย่างเข้าเลยนายเราไปเราไกลมากอ่ะ อารีป่ะใช่บ้านเราอยู่เพกาเต้นู่นเลยไก่ไอ้นายหายไปแล้ววะงอนจริงเนี้ยน่ะนี่แทนที่คนอื่นมันต้องงอนมันไอ้นี่มันงอนคนอื่นไปไป็นไรใคไปพูดอะไรจังเลยทับทัศนซี่ไปหมดเลย ไปใส่ไปใส่ตึงยังไงตึงยังไงบอมีไรพี่พบอย่าง,งอเออมีไรเออก็ไปไม่ได้งไงแะปกติมันจะไม่พูดอย่างนี้ตึตึงขายไปเลยนะแต่ก็มีสาวให้นทรงนี่พวกนายทำอะไรเนียลงดันหรอเนี่ยเราเชียร์เขาอย่่เ,เิกอเรายังบาลสุท้ายอ่ะงย แล้วแกไม่ได้ความเฮ้ยวันนี้มันควรจะต้องไอ้นั่นขึ้นนะไม่ใช่เหรอไอซีเวนเอ็มใช่เดือดไอโอเราไม่รู้ไม่ได้ติดตามเลย <c oughs> เฮ้ยมาแล้วนี่ไงแล้วกูเฟนของพี่แทนมือใจเออขอไปดูดหน่อยดิ เป็นของอิตาลุสปะเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ลองดูนายต้องแหกอัลกอริทึมมันดิ มีพี่แบงค์อยู่ด้วยว่ะยูมิสติกฮอปปี้จับแบบเออครับมีมีจัมซี่บิลลี่บิวคาริมลูคาริมบูคาริมบูนี่ก็เป็นไปงัดกันล้วนๆไปงัดกันไม่ได้บันดี้ไปงัดอารมณ์ที่ไหนเลยวะเหรอ We face enemies above and below. No storm. Everyone. We have to stop them. They wanna. Oh, oh! There's no time to explain. Very well, little dragon. My friends. With me! If Eridicron came here with the I'm Infinite, then they must be working together! Yeah, oh, that's bad. <laughs> really bad. bad. Can you scout ahead? I'll be with you in a moment. <laughs> <gasps> For the away. future of <laughs> a Kinda of like the dragon soul, but even more ancient. A hunger <laughs> lost to the ages, one which I shall reclaim. I need an opus to destroy that relic. <laughs> champions of the Titans. <laughs> Extinction I blood. feel a surge of energy. I shall destroy you. The Titans will. ฟอวต่อใช่ไหมเอ้ยไล่ต่อไล่ต่อต้องไล่ต่อไม่งั้นไม่ได้พอร์ตนะใช่โอเคครับครับขอบคุณมากไปด้วยไปด้วยไปตีก็ได้ไหมมามามาบอลลีเออร์นะดีเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮดมีบทขอใหญ่ขนาดค่ายไม่เอาแล้วค่ายค่ายค่อะไรวะค่ายบราว์ไม่เอาแล้ว เขาเล่นดีเห็แล้วมันจะตีก็ได้จะแทงก็ได้ของมันเหมือนกัน